สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง Money Online นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับหากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญ LTC ฟรีนะครับ โอเคหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการ faucet นะครับแล้วก็แบบสำรวจก็มีให้เราทำด้วยนะครับสำหรับ สายชอบต่อแบบสำรวจนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น short link นะครับตรงนี้นะครับ โอเคหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้อันนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับตรงนี้ โอเคเพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูได้นะครับ โอเควิธีการสมัครให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับก็ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลนะครับรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วเราก็แก้ captcha ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคก็มียืนยันอีเมลด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคพอเราเข้าสู่ระบบมาก็จะเจออยู่หน้านี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยืนยันอีเมลแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับก็ให้เพื่อนๆไปยืนยันอีเมลกันด้วยนะครับเขาบอกว่า โปรดยืนลงทะเบียนอีเมลโปรด ตรวจสอบอีเมลของคุณเพื่อรับของขวัญสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน ซาโตชินะครับประมาณนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆยืนยันอีเมลเสร็จนะครับเขาจะมีอีเมลอันนี้มาให้เรานะครับเขาบอกว่าอีเมลของคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะได้รับรหัสของขวัญนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคัดลอกตรงนี้ไปนะครับถ้าของเพื่อนๆขึ้นนะครับเวลายืนยันอีเมลแล้วก็ให้เพื่อนๆ copy ตรงนี้ไปนะครับ แล้วกด copy ตรงนี้แล้วก็เข้ามาที่คำว่าแลกนะครับแล้วเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับแล้วก็ ให้เพื่อนๆลบ ตรงที่คำว่าเป็นขีดออกนะครับอย่างนี้ โอเคให้เพื่อนๆลบที่เป็นขีดออกแล้วก็ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้นะครับ โอเคอย่างอันนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆแก้ captcha ตรงนี้ไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ Z ศูนย์แล้วก็ Y อย่างนี้นะครับแล้วกดแลกของขวัญได้เลยนะครับของผมก็บอกว่ารหัสของขวัญนี้ถูกใช้ไปแล้วนะครับประมาณนี้ของผมก็ได้แลกไปแล้วนะครับ โอเคงานที่มีอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นการ faucet นะครับแล้วก็แบบสำรวจ แล้วก็ short link นะครับตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำงานนะครับตรงนี้จะเป็นรับ LTC ตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าอันแรกพร้อมรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ของผมก็อยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับผมก็จะได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ ได้อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบซาโตชิ LTC นะครับต่อการเคลมหนึ่งครั้งนะครับ วิธีการเคลมก็ให้เพื่อนๆมาแก้ captcha ตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยว่า G แต่ของเพื่อนๆของแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ S หก เจ็ด อย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็กดเคลมตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าขึ้นผิดพลาดตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยน captcha ใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ captcha สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอใส่เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ก็จะได้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ซาโตชินะครับ ก็รอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเข้ามาเคลมใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบสำรวจนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายต่อแบบสำรวจก็เข้ามาดูได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์สั้นนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอกดเข้าสักครู่หนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์สั้นนะครับ การทำ short link นะครับ ทำหนึ่งครั้งเราจะได้จำนวนเหรียญตามนี้เลยนะครับ ที่เขาบอกไว้ข้างหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จะขึ้นอย่างนี้ เขาก็จะบอกไว้แบบละเอียด อันนี้จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ซาโตชิ LTC นะครับ ส่วนอันนี้จะได้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเก้า ซาโตชิ LTC นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำให้หมดเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำหมดเลย เพื่อนๆก็จะได้เหรียญไปทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเกมนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสี่ยงดวงเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของขวัญ ของขวัญก็คืออันที่มาแลกเมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นความท้าทายนะครับ ก็คือทำการทำ short link ครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ จะได้อยู่ที่ ห้าร้อย ซาโตชินะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นหลักฐานการชำระนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อผู้ใช้นี่นะครับ มีเพื่อนๆที่ถอนกันออกไปด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ตรงนี้ ตรงที่คำว่ากระเป๋านะครับ กระเป๋าตรงนี้ก็จะเป็นการฝากกับการถอนนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น setting นะครับ ตั้งค่า อันนี้จะเป็นเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงที่กระเป๋านะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าฝากกับถอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่คำว่าถอน เขาบอกว่าถอนสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน อันนี้จะเป็นถอน อันนี้จะเป็นจำนวนเหรียญที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่สอง สองหมื่นนะครับ สองหมื่น ซาโตชิ LTC นะครับ ถอนจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ซาโตชิ LTC นะครับ ถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Binance Bitkub Coinbase Satangpo นะครับ Bitazza อะไรประมาณนี้นะครับ ที่มีเหรียญ LTC นะครับ โอเค ก็ถอนขั้นต่ำประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูกันได้นะครับ โอเค ก็หลักๆก็วิธีการทำงานนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาทำ short link ตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกๆวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำหมดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญทั้งหมดตรงนี้ไปเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนี่นะครับ ประมาณนี้ หนึ่งพันสามร้อยสาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ซาโตชิ LTC นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ซาโตชิ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นจำนวนเหรียญขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าผมถึงยอดถอนขั้นต่ำเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆนะครับ โอเค เดี๋ยวสายฟรีมาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีจะถอนได้ไหมนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ